สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวของโรงงานแรกของโลก วันนี้เราจะพาไปย้อนเวลากลับไปดูว่า จากงานฝีมือแบบโบราณทำไมถึงเกิดโรงงาน และมันเปลี่ยนโลกของเรายังไง ลองนึกภาพกันค่ะ ถ้าโลกนี้ไม่มีโรงงาน เราอาจยังต้องทอผ้าเองทำรองเท้าเอง และอาจจะต้องจับปลาเองทุกมื้อ <laughs> คงเหนื่อยไม่น้อยเลยนะคะ ก่อนที่โรงงานจะเกิดขึ้น มนุษย์ทำงานกันแบบครอบครัวหรือชุมชน ผลิตสินค้าทีละชิ้น เช่น ทอผ้า ทำเครื่องปั้นดินเผา หรือสร้างเครื่องมือเกษตร การผลิตยังไม่เป็นระบบ ใช้เวลานาน และปริมาณมีจำกัด ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไปในศตวรรษที่ 17 ที่ประเทศอังกฤษค่ะ ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งแรก โรงงานแรกเกิดขึ้นเพื่อรวมคน เครื่องจักร และวัตถุดิบไว้ในที่เดียวกันทำให้การผลิตสินค้าเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล หนึ่งในโรงงานแรก ๆ ที่ได้รับการบันทึกคือ โรงงานทอผ้าในเมืองโมเดนในปี 1771 โดยใช้เครื่องจักรทอผ้าที่พัฒนาโดยริชาร์ด อาร์คไรท์โรงงานนี้ไม่ได้เพียงเป็นสถานที่ผลิตสินค้าเท่านั้น แต่ยังเป็นศูนย์กลางของเทคโนโลยีใหม่ ระบบการทำงานที่เป็นระเบียบ และวิธีการจัดการแรงงานแบบใหม่ ก่อนหน้านี้งานฝีมือแต่ละชิ้นต้องอาศัยช่างผู้ชำนาญ แต่โรงงานทำให้สามารถจ้างแรงงานจำนวนมากทำงานร่วมกับเครื่องจักรแบบต่อเนื่อง การผลิตจึงรวดเร็ว มีคุณภาพสม่ำเสมอ และสามารถส่งสินค้าไปขายได้จำนวนมาก ทั้งในประเทศและต่างประเทศ โรงงานแรกยังเปลี่ยนโฉมหน้าของสังคมอย่างมากค่ะ แรงงานที่เคยทำงานในบ้าน ต้องออกมาทำงานในโรงงานทำให้เกิดเมืองอุตสาหกรรมรอบโรงงาน โรงเรียนและตลาดเกิดขึ้นเพื่อรองรับประชากรที่หลั่งไหลเข้ามา นอกจากนี้การทำงานในโรงงานต้องมีตารางเวลา มีกฎระเบียบ และต้องปฏิบัติตามเครื่องจักรทำให้แนวคิดเรื่องเวลาและประสิทธิภาพ เริ่มมีความสำคัญมากขึ้นในชีวิตประจำวัน ลองนึกดูนะคะ ถ้าโรงงานสมัยนั้นมี Wi-Fi ฟรี แรงงานคงไม่สนใจเครื่องจักร สนใจแต่เช็คโซเชียล <laughs> ดีจริงๆ ในแง่เทคโนโลยี โรงงานแรกช่วยผลักดันการพัฒนาเครื่องจักรไอน้ำ เครื่องจักรทอผ้า และอุปกรณ์กลไกอื่น ๆ ทำให้เกิดนวัตกรรมต่อเนื่องที่เปลี่ยนเศรษฐกิจโลก โรงงานไม่เพียงแต่ผลิตสินค้าเท่านั้น แต่ยังเป็นจุดกำเนิดของแนวคิดใหม่ ๆ ในการจัดการองค์กร การควบคุมคุณภาพ และการบริหารแรงงาน อย่างไรก็ตาม โรงงานแรกก็มีด้านมืดค่ะ แรงงานเด็กและผู้หญิงถูกใช้แรงงานหนัก ชั่วโมงการทำงานยาวนาน และสภาพแวดล้อมมักไม่ปลอดภัย ทำให้เกิดข้อกังวลด้านสังคม และกฎหมายแรงงานในเวลาต่อมา จากโรงงานแรกในอังกฤษ แนวคิดโรงงานแพร่หลายไปทั่วยุโรปและอเมริกา โรงงานกลายเป็นหัวใจของอุตสาหกรรมสมัยใหม่ การผลิตสินค้าจำนวนมากทำให้เศรษฐกิจเติบโต เกิดตลาดโลก และเปลี่ยนวิถีชีวิตของผู้คนจากสังคมเกษตรกรรมไปสู่สังคมอุตสาหกรรม วันนี้แม้ว่าโรงงานจะพัฒนาไปมาก มีเทคโนโลยีหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ แต่โรงงานแรกของโลกยังคงเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ โรงงานเหล่านี้สอนให้เราเข้าใจถึงพลังของนวัตกรรม ความคิดสร้างสรรค์ และผลกระทบของเทคโนโลยีต่อสังคม ดังนั้นเมื่อเรามองโรงงานสมัยใหม่ เราควรจำไว้ว่า ทุกสิ่งเริ่มต้นจากโรงงานเล็กๆ แห่งหนึ่งในอังกฤษ ที่รวมเครื่องจักรและคนเข้าด้วยกัน เพื่อผลิตสินค้าที่มนุษย์ต้องการ โรงงานแรกของโลกไม่ได้เพียงเป็นสถานที่ผลิตเท่านั้น แต่เป็นแรงบันดาลใจให้โลกเปลี่ยนไปตลอดกาล ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังค่ะ